อยากมีความสุขเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ คู่มือฉบับสมบูรณ์เพื่อเติมเต็มความสุขในทุกๆวัน การที่เรารู้สึกว่าทำไมชีวิตไม่สนุกเหมือนคนอื่น หรือทำไมถึงไม่มีความสุขมากเท่าที่ควร อาจมาจากวิธีคิดและวิถีชีวิตที่เรายึดติดจนเคยชิน แต่ความจริงแล้วความสุขสามารถเริ่มได้ทันทีในวันนี้ โดยไม่ต้องรอให้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมาก เพียงแค่ปรับทัศนคติ และวิถีชีวิตบางอย่าง คุณจะพบว่าความสุขอยู่ใกล้กว่าที่คิดบทความนี้จะเจาะลึก10แนวทาง ที่จะช่วยให้ชีวิตคุณมีความสุขได้ โดยไม่ต้องใช้ทรัพยากรเยอะหรือเวลานานมาก พร้อมวิธีประยุกต์ที่สามารถทำได้ทุกวัน 1. เริ่มต้นวันด้วยการขอบคุณ เปลี่ยนมุมมองเช้าวันใหม่ก็สดใสขึ้น เพราะเหตุใดการขอบคุณถึงสำคัญ เมื่อเราขอบคุณสิ่งที่เรามีเราจะโฟกัสไปที่ความอุดมสมบูรณ์ ไม่ใช่สิ่งที่ขาด สมองจะรับรู้ว่าโลกนี้มีสิ่งดีๆ อยู่รอบตัวเกิดความอบอุ่นในใจและมีความสุขง่ายขึ้น เคล็ดลับการขอบคุณในทุกๆเช้า เขียนเจอขอบคุณ ตื่นมาหรือก่อนนอนลองเขียน 3-5 อย่างที่คุณรู้สึกขอบคุณ เช่นขอบคุณเรื่องเล็กๆ อย่างกาแฟร้อนๆ หรืออากาศยามเช้าที่สดชื่น พูดขอบคุณคนรอบข้าง ถ้าคุณมีคนที่คุณรัก หรือร่วมบ้านด้วยพูดว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะ บ่อยๆ ตัวอย่างเหตุการณ์ที่นำมาขอบคุณ ขอบคุณรถเมล์ที่มาทันเวลาทำให้ไม่สาย ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่ให้ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ ขอบคุณตัวเองที่ยังทำสิ่งดีๆให้ชีวิต ทำไมถึง work การขอบคุณกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารความสุขอย่างโดพามีน และเซโรโทนิน ทำให้วันนั้นทั้งวันรู้สึกเบิกบานและพร้อมรับมือกับสิ่งใหม่ๆ อยากฟังต่อก็มาที่ห้องเราสิเอ้ยช่องเราสิ